จะทำอะไรขึ้นยกธรรมยกวินัยขึ้นยกหลักคำสอนขึ้น นี้เลยสง่างามที่สุด มีสติ มีปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมินะ นี่การทำจิตภาวนาก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นดีงาม คือเพียรพยายามสอนตัวเองไปเรื่อยสอนทีละเล็กทีละน้อยสอนไปเรื่อยตามธรรมตามวินัย ไม่ได้ก้าวร้าว หลักธรรมหลักวินัยว่าหลักธรรมหลักวินัย เป็นแบบนี้สมควรที่จะตัดออก สมควรที่จะหลบเลี่ยงหลบหลีกจะไม่มีคำนี้ เพราะหลักศีลนี้ก็คือการอบรมบ่มนิสัยสัตว์โลกให้เป็นพระเป็นสมณะ ศีลห้าเป็นการอบรมบ่มนิสัยสัตว์โลกให้เป็นมนุษย์เต็มภูมิ ศีลแปดเป็นการอบรมบ่มนิสัยของสัตว์โลกให้ทำตัวดั่งพรหมอพรหมจริยา ศีลสิบหรือถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ เป็นตัวตัดสินปัญหา ทำตัว ดังอริยะ เราต้องเข้าใจด้วยนะ มันจะค่อยเป็นไปตามงานนั้นที่ทำไปเรื่อยๆ ศีลห้าก็ได้ แต่ช้า กว่าที่จะรู้ธรรมะกว่าที่จะฝึกอบรมบ่มนิสัยสอนใจตัวเอง ค่อย ละค่อยคลายไปเรื่อยๆนี้มันช้า ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้มันช้า ศีลสิบไอ้ศีลแปดเริ่มเร็วขึ้นมา ศีลสิบเริ่มเร็วขึ้นมาอีก ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ด่วนเลย นี่ทางที่จะเดินไปสถานที่ที่มีสติเต็มที่ ที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ไปแบบนี้ อย่างนั้นก็ไม่ได้ อย่างนั้นสิกขาบทหรือศีลของพระนี่ จึงเป็นสติ ระลึกถึงศีลตัวเองตลอดตลอด เวลานั่งระลึกถึงศีลแล้ว พุทธเจ้ามันยังไงตัดยังไงปั๊บนั่น เวลาเดินระลึกถึงศีลแล้วเวลาพูดระลึกถึงศีลแล้วจะทำแล้วก็ตามระลึกถึงศีลเห็นไหมล่ะ คนดูในพระสูตรต่างๆนี่เวลาพระที่จะตัดสินปัญหาโคตรวิชา ท่านระลึกถึงศีลของตัวเอง เกิดปีติ พิจารณาธรรมแล้วก็สามารถโค่นอวิชชาได้ เห็นไหม แต่ทุกวันนี้มันก็คนละโลกคนละแบบไง คือปฏิบัติธรรมตามใจตัวเอง ไม่ปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนไงที่พูดนี่ จึงเกิดทะเลาะเบาะแวงกัน ในนักปฏิบัติธรรม ยิ่งชาวพุทธเรานะ ทะเลาะเบาะแวงกันแล้วเห็นไหมล่ะ ชาวพุทธเรานี่ทะเลาะเบาะแวงกันแล้ว นักปฏิบัติธรรมทะเลาะเบาะแวงกันเพราะ ไม่มีความเคารพ ในสิกขาบท ดูพอเข้าใจไหม ถ้าต่างฝ่ายต่างเคารพในสิกขาบทปั๊บ จะเป็นฆราวาสญาติโยมจะเป็นทางด้านพระเถรเณรจีก็ตามจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ ไม่มีคำว่าทะเลาะเบาะแวงนะ ตัวนี้ไม่ถูก บีบบังคับ จิตบังคับใจตัวเอง ให้อยู่ในหลักคำสอนปั๊บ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 นี่แหละลูกเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะลูกนะ คนนี้ก็บีบบังคับตัวเองสอนตัวเองให้อยู่ในหลักคำสอนปั๊บ พระรูปนี้ก็บีบบังคับตัวเองให้อยู่ในหลักคำสอนปั๊บรับรองไม่ทะเลาะกัน